สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนวิธีนะครับการประดิษฐ์ ดอกประดิษฐ์นะครับด้วยเทคนิคการติดกาวนะครับจากดอกไม้สกุลแวนด้านะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าดอกไม้นอกจากว่าเป็นดอกไม้ที่เป็นดอกสำเร็จโดยธรรมชาติแล้วนะครับเราสามารถนะครับที่จะนำดอกกล้วยไม้นะครับมาประดิษฐ์เพิ่มเติมตกแต่งนะครับด้วยใช้เทคนิคการติดกาวนะครับแล้วก็การปักการมัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้นะครับกาวอเนกประสงค์นะครับ ติดไปที่กลีบนะครับ แกะกลีบนะครับแล้วติดจากนั้นนะครับใช้ลวดนะครับลวดดอกไม้ประดิษฐ์นะครับเบอร์ที่ผมใช้วันนี้เป็นขนาดเบอร์ 26 นะครับแล้วก็ประกบกลีบนะครับแบบนี้ นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า มันจะแนบสนิทนะครับข้อดีของกาวอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับจะ มีผลดีต่อกลีบดอกไม้นะครับที่ไม่เหี่ยวนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับตัวเกสรอันนี้เขาเรียกว่าตุ้มเกสรนะครับบางคนก็ใช้ตุ้มสำลีอันนี้ผมเอากาวโฟมนะครับเป็นรูปโค้งมนนะครับ ลักษณะนี้แล้วก็พันด้วยฟอร์เทปสีขาววิธีการติดนะครับผมจะใช้ กาวร้อนนะครับเวลาติดกาวร้อนนะครับผมจะติดนะครับในบริเวณที่ส่วนที่โชว์ของกลีบดอกเนี่ย ไม่โดนกาวนะครับ กลีบที่ติดอันนี้คือกลีบกล้วยไม้สกุลหวายนะครับ เลือกกลีบนะครับที่อยู่เป็นดอกตูมนะครับจะติดนะครับเรียงซ้อนกันไปก่อน ในลักษณะนี้ นะครับ จะเห็นว่าส่วนที่ผมติดนะคือส่วนที่ เราไม่ได้โชว์นะครับส่วนที่เราโชว์ไปกลีบตรงนี้ งานจะไม่ถูกกาวที่เรา ติดลงไปนะครับ ซึ่งในงานดอกไม้ประดิษฐ์นะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งกาวอเนกประสงค์ที่เป็นกาวเมื่อสักครู่นี้ผมได้ทำให้ดูแล้วก็ใช้ กาวร้อนตัวนี้นะครับประกอบด้วยกันได้ ลักษณะนี้ นะครับ อาจจะเก็บโคนล่างนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะนี้นะครับ พอชั้นที่2นะครับเราก็ติดต่ำลงมานะครับ นิดหนึ่งนะครับ ใช้เทคนิคการติดสับหว่างกลีบนะครับ จะเห็นว่าส่วนที่ผมติดกับกาวนั้นจะไม่ใช่ส่วนที่เป็นปลายสำหรับโชว์นะครับเราก็ติดลักษณะอย่างนี้ นะครับแล้วก็ กลีบที่เราใช้เนี่ย นะครับเป็นกลีบกล้วยไม้นะครับซึ่งเป็นกลีบของส่วนที่เป็นกลีบเล็กทุกครั้งเนี่ยเราทุกทีที่เกิดเราไม่ใช้นำมา ประดิษฐ์เป็นตัวงานมาลัยเราก็จะ ทำเป็นดอกตุ้มนะครับประดิษฐ์เราสามารถนะครับนำกลีบเล็กนะครับมาประกอบนะครับเป็นดอกประดิษฐ์ได้ในอีกลักษณะหนึ่งนะครับชั้นต่อมานะครับติดสับหว่าง ในลักษณะนี้ จะเห็นนะครับว่าดอกของเราเนี่ยเริ่มมีลักษณะรูปทรงที่นะครับเกสรนั้นเริ่มมีจังหวะมากขึ้นแล้วก็เริ่มบานออก นะครับ ในชั้น 1 2 3 นะครับเราจะติดให้มี ระดับที่สูงขึ้นกับกลีบชั้นแรกๆนะครับในลักษณะนี้เพื่อให้ดอกนั้นลักษณะโค้งบานนะครับหรือกลีบดอกที่เริ่มเปล่งออกมาด้านนอกนะครับ ในลักษณะนี้ ข้อควรระวังเวลาใช้กาวร้อนตัวนี้นะครับมันจะมี ใยกาวนะครับก็คอยดึงนะครับออกนิดหนึ่งเพื่อเป็นการเก็บงานนะครับ ประมาณนี้นะครับเราจะเห็นเริ่มเป็นเกสรแล้ว นะครับเป็นเกสรดอก นะครับจากนั้นนะครับส่วนแต่งต่อมานะครับจะเป็น เกสรนะครับของดอก ที่เป็นส่วนกลีบนะครับของดอกกล้วยไม้สกุลแวนด้านะครับตัวนี้นะครับที่เป็นใจอยู่ด้านในนะครับผมก็จะมาติดนะครับเรียง โดยรอบ นะครับ เป็นการนะครับเพิ่มมิติให้กับเกสรของดอกไม้ประดิษฐ์ของเราในวันนี้นะครับ ติดเรียงมานะครับเรียงชิดต่อกันมาเลยครับไม่ต้องสับหว่างเหมือนกับกลีบของ ดอกกลีบกล้วยไม้ชั้นในที่เป็นตัวเกสรนะครับแต่ อันนี้นะครับเราจะเรียงติดกันมาเลยนะครับ นี่ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ เกสรนะครับชั้นในเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นลักษณะนี้ต่อมาครับเราจะใช้นะครับดอกพุธนะครับที่เรานะครับเสียบลวดไว้นะครับอย่างนี้ประกอบด้านข้างนะครับประกอบเข้าไปที่ด้านข้างลักษณะนี้ นะครับวางประกบไปเรียงไปเลยครับ ดูระดับปลายดอกพุธนะครับให้มีลักษณะเหมือนกับ มีระดับสูงต่ำนะครับ เรียงไปนะครับ สัก 6-7 ดอกนะครับให้ใช้ได้นะครับ ได้สีเขียวนะครับ มัดประคองนะครับไว้ นะครับมัดประคอง นะครับมัดประคองไว้นะครับ เรียงไปโดยรอบนะครับ เกสรตัวดอกพุธนะครับที่เราเข้าประกอบนะครับไม่จำเป็นต้องให้ปลายดอกทุกดอกเสมอกันนะครับนึกถึงในความเป็นธรรมชาติของดอกไม้ด้วยนะครับว่ามันจะมีมิติการสูงต่ำของตัวกลีบนะครับแล้วก็ลักษณะของหน้าดอกนะครับที่มีทั้งโน้มนะครับลงพื้นแล้วก็หันรับตะวันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ควรให้มัน โดดจนเกินไปหรือสูงจนเกินไปจนมีความแตกแยกนะครับโดยชัดเจนนะครับ ลักษณะของดอกประดิษฐ์ในวันนี้ที่เราประดิษฐ์เนี่ยจะเป็นดอกไม้นะครับที่สามารถนำไปใช้นะครับทั้งจัดแจกันดอกไม้ทำช่อดอกไม้ถวายพระหรืออาจจะเป็นงานตกแต่งในส่วนอื่นๆที่ต้องการนะครับเน้นการโชว์ดอกไม้แบบ เทคนิคการประดิษฐ์นะครับที่ใช้ความสะดวกรวดเร็วด้วยนะครับแบบนี้คือจะสะดวกกับวิธีการเย็บนะครับโดยธรรมดาทั่วไปเราก็จะใช้วิธีการเย็บการร้อยใช่ไหมครับเราก็มาหันมาใช้เทคนิคนะครับที่เป็นเรื่องของการติดกาวนะครับเข้ามา ตรงนี้ ที่กลีบนะครับหลุดเด้งลงไปนะครับเราซ่อมแซมได้ นะครับเราใช้กาวเหมือนเดิม ต่อมาครับเราจะเข้ากลีบนะครับกลีบที่เรานะครับได้ดามลวดนะครับประกบแล้วนะครับวาง ประกบเข้าไปนะครับลักษณะนี้ นะครับดัดปลายกลีบเล็กน้อยนะครับ วางนะครับในชั้นแรกเนี่ย เกสรที่ผมใช้วันนี้จะเป็นเกสรขนาด1นิ้วนะครับ1นิ้วครึ่ง ซึ่งส่วนของกลีบที่เราจะใช้อยู่ประมาณในวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ5กลีบนะครับ 5-6 กลีบนะครับในจังหวะการเข้ากลีบ เห็นว่าชั้นแรกนะครับผมจะเลือกใช้กลีบเล็กก่อนนะครับ นี่นะครับชั้นแรกของผมจะใช้อยู่ที่7กลีบนะครับ7กลีบลักษณะนี้ จะเห็นนะครับเป็นกลีบลักษณะนี้แล้วนะครับต่อมาชั้นที่2นะครับเราก็เข้ากลีบนะครับสับวาง นะครับสับวาง อาจจะดัดกลีบเล็กน้อยนะครับ สาเหตุที่เราดามลวดก็คือเป็นเรื่องของ1เป็นการเพิ่มลักษณะของรูปทรงของกลีบดอกนะครับที่เป็นดอกกล้วยไม้ แวนด้านะครับปรับเปลี่ยนเป็นรูปทรงของดอกไม้ในลักษณะอื่นอย่างเช่นวันนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกับดอก พุตานนะครับที่เป็นดอกไม้ภาพวาดหรือเป็นดอกไม้ลักษณะ ในจินตนาการอีกแบบหนึ่งนะครับเกิดจากการผสมผสานระหว่าง ดอกกล้วยไม้นะครับ2ชนิดก็คือ กล้วยไม้สกุลหวายที่เป็นตัวกลีบเกสรชั้นในแล้วก็กล้วยไม้สกุลแวนด้านะครับที่เป็นตัวกลีบชั้นนอกแทรกด้วยดอกพุธนะครับเป็นตัวเกสรละอองให้มีความเป็นมิติมากขึ้นนะครับ ภายในลักษณะนี้ ดอกนี้ที่ผมทำจะเป็นลักษณะดอก2ชั้นนะครับแล้วก็ดึง นะครับเสร็จแล้วเราจะใช้ฟอรัสเทปนะครับพันเก็บนะครับที่โคน นะครับพันเก็บที่โคนเพื่อความสวยงามนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้นะครับดอกประดิษฐ์ในลักษณะหนึ่งที่ได้จากกลีบกล้วยไม้นะครับนำมาใช้เทคนิควิธีการติดกาวนะครับแล้วมัด เสียบก้านลวดด้วยดอกพุธนะครับประกอบเป็นดอกใช้สำหรับการตกแต่งหรือ โชว์ดอกไม้เล็กๆน้อยๆนะครับประกอบกับงานชนิดอื่นครับ